โรงละคร HARAMA อาทิตย์นี้ เปิดตำนานศึกชิงนางระหว่างไกรทองสุดฮาที่ขอมาปราบชาละวันสุดป่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
อธิบายซิว่าหอกของเจ้ามีอิทธิฤทธิ์อะไรยังไงบ้าง
หอกของข้าเนี่ยไม่ธรรมดา เป็นหอกเหล็กนำเข้าจากญี่ปุ่น เพราะว่ามันคือหอกไกโด หอกไกโด
อันนี้ อันนี้พอชอบ อันนี้พอชอบส่วนตัว
อุ้ย
ลูกค่ะลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นางทำอะไรอยู่คะ
นางกำลัง วิ่งหนี วิ่งเป็น slow motion อะ
slow motion
เหมือนนางวิ่งช้าๆยังไงไม่รู้เฮ้ยมีตัวอะไรวิ่งตามวะเพื่อนนะมันแลบลิ้นแผลบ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 แล้ววิ่งตามมาวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว แล้วมันสะดุดสะดุด
สะดุด
สะดุดมันสะดุดอะไรสักอย่างนึง
แล้วล้มตีลังกากี่รอบท่านหมอคะ
สามรอบครึ่ง
ตีลังกาสามรอบครึ่ง
เดี๋ยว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 ขอเพิ่มสักสามร้อยได้ไหม
พบกันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนนี้ หกโมงยี่สิบนาทีณโรงละคร HARAMA ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด 3 plus